เด็กชายวัย สิบสาม บรรจงเขียนจดหมายถวายฎีกาถึงในหลวง ขอพระเมตตาช่วยซ่อมบ้านที่ผุพัง ทรงได้อ่านรีบยื่นพระหัตถ์ช่วยเหลือทันที จากกรณีที่ทางโลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวของเด็กชายจิรพัฒน์ เด็กชายวัย สิบสาม ปี สัปเหร่อหนุ่มน้อยชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่เขียนจดหมายถวายฎีกา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ขอพระเมตตาให้พระองค์ท่านช่วยซ่อมแซมบ้านที่พักอาศัย ซึ่งอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพดีขึ้น และพระองค์ท่านนั้นก็ได้มีการตอบรับจดหมาย โดยส่งเรื่องให้ทางจังหวัดนครสวรรค์มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งได้สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับเด็กชายจิรพัฒน์เป็นอย่างมาก ล่าสุดมีรายงานว่าเด็กชายจิรพัฒน์หรือน้องเบส กรมไทยสงฆ์อายุ สิบสาม ปี ผู้เขียนจดหมายถวายฎีกาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ขณะเจ้าตัวได้เดินทางไปรับจ้างเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อวัดปากน้ำโพใต้หรือวัดตะแบก ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านที่พักอาศัยมากนัก น้องใจเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือกับในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้วยการเข้า Google หาแบบฟอร์มจดหมายก่อน และจะบรรจงเขียนจดหมายด้วยลายมือของตัวเอง บอกเล่าถึงความเดือดร้อนเกี่ยวกับบ้านพักอาศัย ด้วยภาษาแบบชาวบ้านทั่วไป ไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์ จากนั้นจึงได้ search หาที่อยู่ของพระองค์ท่าน มาจากหน้าซองระบุที่อยู่จัดส่งพร้อมกับนำจดหมายดังกล่าวนี้ ให้คุณแม่ช่วยนำไปส่งที่ไปรษณีย์ให้